สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง เอฟ ซี ช่อง Bualuck หนึ่งห้าสี่ และผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะในวันนี้ช่อง Bualuck หนึ่งห้าสี่ จะมาพูดถึงเรื่องของต้นจำปาสี่ต้นนะคะ มีแม่พญาอยู่เมืองหนึ่งชื่อว่านางอัคคณี พ่อพญาชื่อพญาพรหมทัตไม่มี ลูกไม่มีเต้าวันหนึ่งพญาพรหมทัตออกไปเที่ยวประพาสป่าพญานั้นเสด็จไปในป่าไปนอนในกลางป่าฝันเห็นไปเรื่อยพอตื่นมาก็เห็นนางคำทองไปในเมืองหนึ่งในเมืองนั้นมีลูกสาวอยู่คนหนึ่งและมีนกอินทรีใหญ่มาจับกินราษฎรอยู่ในเมืองนั้นทุกๆวัน ก็ กินจนหมดเมืองนั้นพ่อพญากล่าวว่า ทำยังไงลูกกูลูกสาวคนเดียวจะทำยังไงดีถ้ามันมากินจนหมดแล้วไม่มีใครสืบพระราชบัลลังก์ แล้วที่นี้พญานั้นก็คิดได้ว่า ไอ้พวกเสนาอำมาตย์เอาไม้มาทำกลองชื่อนางปทุมมาชื่อลูกนั้นทำกลองอันใหญ่ใหญ่กว่ากลองเพลแล้วก็เอาสิ่งของเงินทองของอยู่ของกินของใช้เข้าไปไว้ในกลองนั้น ทีนี้ก็เอานางปทุมมาเข้าไว้ในกลองนั้นไว้ไปซ่อนไว้กลัวนกมากินทีนี้พญาทั้งพ่อทั้งแม่นกนั้นกินหมดเหลือแค่นางปทุมมาเพียงคนเดียวในเมืองนั้น คราวนั้นพ่อพญาพรหมทัตไม่มีเพื่อนไม่มีเมียผัวนางอัคคีนั้นพญาพรหมทัตขี่ม้าเข้าไปพอไปถึงพญาพรหมทัตกล่าว เมืองนี้ทำไมเงียบอย่างนี้ทำไมไม่มีคนไปดูซิเสนาอำมาตย์มันเมืองมันมีอาเมืองอะไรกันทำไมไม่มีคน พอเข้าไปในเมืองก็เห็นแต่กองกระดูกเหมือนภูเขาที่นกอินทรีกินแล้วกองไว้พญาพรหมทัตกล่าวว่ามันทำไมแปลกมันทำไมจึงไม่มีคนเดินไปเดินมาแล้วมองดูไปเห็นกลองใหญ่ นั่นกลองอะไรมันทำไมใหญ่ขนาดนี้ไม่เคยพบเห็น พอพูดจบก็ตีกลองนั้นนางปทุมมาอยู่ในกลองจึงพูดขึ้นว่า ถ้าจะกินข้าให้มากินเสียให้ตายไปตามพ่อข้า ก็มีเสียงออกมาจากกลองพระเจ้าพรหมทัตเกิดความสงสัยจึงตีอีกรอบที่สองและรอบที่สามก็ยังมีเสียงพูดก็เลยตัดสินใจเอาดาบแทงกลองนั้นออกมาเมื่อเปิดเข้าไปก็เห็นสาวงามจึงเกิดยากได้เป็นมเหสีก็เลยถามชื่อเสียงเรียงนาม นางปทุมมาจึงมาเล่าให้ฟังว่า พ่อแม่นั้นโดนนกอินทรีจับกินจนหมดแล้ว เหลือเพียงข้าคนเดียวที่ท่านพ่อนำมาซ่อนไว้ในกลอง เมื่อพญาพรหมทัตได้ยินเช่นนั้น จึงขอและตกลงให้มาเป็นมเหสีของพระองค์ พญาจุลมณีไม่ใช้พญาพรหมทัตก็เลยตั้งชื่อให้ว่านางคำกอง เพราะนางอยู่ในกลอง แต่ก่อนนั้นชื่อนางปทุมมา จึงนำนางมาที่เมือง นางอัคคีนั้นที่เป็นเมียหลวงเห็นอย่างนั้น จึงเกิดอิจฉา เพราะพญาจุลมณีก็รักนางคำกองอย่างมาก อยู่ได้ไม่นานนางคำกองก็ตั้งท้อง เมื่อนางคลอดลูกออกมานั้น ก็เป็นลูกชายทั้งสี่คน นางอัคคีก็เกิดความอิจฉา หวาดกลัวโอรสทั้งสี่จะมาแย่งราชสมบัติและบ้านเมือง ในวันที่นางกำกองให้กำเนิดโอรสทั้งสี่พญาจุลมณีได้ประพาสป่า นางอัคคีได้นำลูกสุนัขมาสับเปลี่ยนโอรสทั้งสี่ แล้วนำผ้ามาปิดตานางคำกอง เพื่อไม่เห็นนางกำกองมองเห็น นางกำกองจึงถาม นำผ้ามาปิดตาข้าทำไม นางอัคคีจึงโกหกว่ากลัวเห็นเลือดแล้ววิงเวียน เมื่อนางคำกองเปิดตาออกมา ก็เห็นลูกของตนนั้นเป็นลูกสุนัข นางจึงกล่าว ข้าได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ แต่ทำไมลูกข้าจึงเป็นลูกสุนัข เมื่อพญาจุลมณีกลับมาเห็นลูกเป็นสุนัข จึงโมโหแล้วว่าร้ายนางคำกอง เอ่อว่านางกำกองนั้นไปสมสู่กับสุนัข ส่วนนางอัคคีนั้นแอบนำลูกตัวจริงนางนั้นใส่ไหแล้วนำไปลอยน้ำ เด็กทั้งสี่ก็ลอยน้ำไปเรื่อยๆ จนสองตายายสองผัวเมียผ่านไปที่ท่าน้ำ จึงเห็นไหสีใบลอยมา จึงเปิดดูข้างในมีเด็กทารกอยู่ในไหคนละใบ สองตายายจึงเก็บเด็กทั้งสี่มาเลี้ยง จนโตเป็นเด็กน่ารัก เมื่อนางอัคคีทราบข่าวว่าเด็กทั้งสี่ยังมีชีวิต จึงหวังฆ่าเด็กทั้งสี่ เมื่อสองตายายออกไปทำงานที่สวน และทิ้งให้เด็กๆอยู่บ้านเพียงลำพัง นางอัคคีจึงให้ทหารนำข้าวต้มและขนมผสมยาพิษมาให้เด็กๆกิน เด็กๆผู้ไม่รู้อะไรก็กินขนมจนหมด และได้ตายลงอย่างทรมาน เมื่อสองตายายกลับมาถึงบ้าน จึงเห็นเด็กๆนอนตายระเนระนาด ผู้เป็นยายถึงขั้นเข่าอ่อนร้องไห้ระงม ใครมาฆ่าลูกข้า คนหนึ่งนั้นนอนตายที่บันได คนที่สองนอนตายอยู่ที่กลางบ้าน คนที่สามนอนตายอยู่หน้าประตู คนที่สี่นั้นนอนตายอยู่ข้างในบ้าน ตายายจึงนำศพเด็กทั้งสี่ไปเผาข้างรั้วบ้าน เด็กทั้งสี่จึงเกิดมาเป็นดอกจำปา สี่ต้นเรียงกันอยู่ มีกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วเมือง นางอัคคีทราบข่าวว่าเด็กทั้งสี่นั้นเกิดเป็นต้นดอกจำปา จึงส่ง ทหารให้มาถอนต้นจำปาทิ้งแต่ถอนอย่างไรก็ถอนไม่ขึ้น จึงให้สองตายายทั้งสองที่เลี้ยงเด็กทั้งสี่นั้นถอนถ้าไม่ถอนก็จะฆ่าสองตายายสองตายายจึงถอนแล้วมัดต้นดอกจำปาทั้งสี่เข้าด้วยกันแล้วนำไปลอยน้ำไม่ให้มีต้นจำปาในเมืองนั้น ส่วนนางคำกองนั้นพญาจุลมณีไล่ออกจากวังให้ไปเป็นคนเลี้ยงหมู ต้นจำปาทั้งสี่นั้นไหลลงไปทางทิศใต้แต่ต้นจำปานั้นไหลไปทางทิศเหนือไหลไปทางวัดพระฤาษีเณรน้อยได้ลงมาที่ท่าน้ำเห็นต้นดอกจำปาทั้งสี่โอ้ต้นจำปาอะไรถึงไหลมาที่นี่น้ำไหลไปทางทิศใต้แต่ทำไมเจ้าจำปาไหลขึ้นมาทางทิศเหนือเมื่อใกล้ถึงวัดพระฤาษีจึงลอยเข้าฝั่งเณรน้อยก็ลองเด็ดดอกจำปานั้นแต่เด็ดถูกนิ้วก้อยเอ้ยดอกจำปาอะไรมีเลือดจึงถือดอกจำปาวิ่งไปให้พระฤาษีพระฤาษีจึงบอกให้เณรน้อยไปนำต้นดอกจำปามาเพราะนี้ไม่ใช่ดอกจำปาธรรมดาเมื่อเณรน้อยนำต้นจำปามาแล้วพระฤาษีจึงเสกพรมน้ำเต้าแก้วให้เป็นคนส่วนนิ้วก้อยก็เสกต่อให้เด็กทั้งสี่ก็ได้ร่ำเรียนวิชาอาคมกับพระฤาษีจนเรียนจบและได้ถามพระฤาษีว่าแม่อยู่ที่ใดเป็นใครและอยากที่จะแก้แค้นพ่อที่ทำกับแม่ทั้งสี่พี่น้องขึ้นเรือมายังวังเมื่อจะมาถึงใกล้ก็จะส่งสารไปท้าพญาจุลมณีมาแย่งเมือง เมื่อขึ้นถึงบกทั้งสี่ก็ได้สู้รบกับพญาจุลมณีแต่ก็สู้ไม่ได้เสนาอำมาตย์ก็สู้ไม่ได้เพราะว่าทั้งสี่นั้นมีวิชาที่ฤาษีนั้นได้สอนมาทั้งสี่นั้นได้แถลงแกล้งพ่อด้วยการวาดรูปอวัยวะเพศหญิงที่หน้าผากและอวัยวะเพศชายที่หน้าผากนางอัคคีในตอนกลางคืนพอตื่นมานางอัคคีเห็นหน้าผากพญาจุลมณีก็หัวเราะพญาจุลมณีก็หัวเราะนางอัคคีเมื่อนางรู้จึงพูดขึ้นใครถึงบังอาจทำกับข้าอย่างนี้ ทีนี้จึงเห็นสารของทั้งสี่กุมารแล้วจึงเปิดอ่านให้ไปสู้รบกันที่ท่าน้ำทั้งสี่กุมารจะรอที่ท่าน้ำเมื่อไปถึงก็สู้สี่กุมารไม่ได้พญาจุลมณีจึงได้ถามเจ้านั้นลูกเต้าเหล่าใครสี่กุมารจึงบอกแม่ข้านั้นชื่อนางคำกองเป็นข้าทาสเลี้ยงอยากกินข้าวก็ได้กินแบบอดอดอยากอยากใส่เสื้อผ้าก็ขาดขาดพญาจุลมณีจึงพาทั้งสี่กุมารนั้นไปหานางคำกองส่วนนางคำกองนั้นลูกอยู่แล้วว่ากุมารทั้งสี่นั้นเป็นลูกของตนนางอัคคีนั้นก็กลัวเมื่อรู้ว่าทั้งสี่กุมารนั้นยังไม่ตายนางคำกองก็กลับเข้ามาในวังอีกครั้งก็แห่ประจานนาง อัคคีมาเป็นทาสเลี้ยงหมูแทนนางคำกอง ส่วนพญาจุลมณีก็รักลูกของตนอย่างมาก เมื่อรู้ว่าทั้งสี่นั้นคือลูกของตน และบอกว่าแท้จริงแล้ว ตนนั้นเข้าใจผิดว่านางคำกองมีลูกเป็นสุนัข แท้จริงแล้วเป็นคนมีบุญบารมี สมควรที่จะมาครองบ้านเมือง และได้ยกเมืองทั้งสี่กุมารนั้นให้ปกครอง ส่วนนางอัคคีก็ไปเป็นทาสรับใช้เลี้ยงหมู ซึ่งเรื่องนี้ก็มีคติสอนใจด้วยนะคะ เป็นคติสอนใจที่คนทำความดีให้ รอดพ้นจากอันตรายต่างๆได้ มันเป็นนิทานจากการออบอกเล่าเรื่องราวของคนในท้องถิ่นนะคะ ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ